โอ้ยแม่งเหมือนไม่เล่นล่องแกงไงเห็นผีวะเห็นผีวะมันมืดอะเก็บไอึนาเึลีลยตามีคนหลอนนะ My blessing. <laughs> Go on, dears. Come in. So, you want to know if you're ready to sail the seven seas together? Whether you're sulking swabbies or close knit coal captains. วัดปะครับยังไม่ตนหลอดเลยวะจริงๆไม่ไม่มันน,น่าเกมผีอะไปดีนะไปวดี

ทีมเบิร์กท with ี oh. ่แท้จริงที่มืดและกษาการเชื่ออย่างมืดบอดจะมีแต่ควยังมันร้าระดับมิตรภาพวะอยู่ในระับไหนวะจงออกเรือเข้าสู่ด้านด้านเข้าสู่ด้านเข้าสู่ด้านทดสอบทั้งสามชั้นได้รับรางวัลไว้ เทตันเลเซชิวพี่ตัวนั้นมันก็หลังเลยเดรอซเมนะลองถับลูกเรือ